กราบสวัสดีทุกท่านครับวันนี้อยู่ในช่องโยต์ เมืองลุงนะครับวันนี้ผมมีพระเครื่องมาแนะนำหลายรายการเลยนะครับโดยองค์แรกที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับคือปั๊มรูปเหมือนหลวงพ่อปลอดวัดหัวป่ารุ่นแรกนะครับจัดสร้างในปี 2512 นะครับเทคนิคการดูพระรุ่นนี้ก็ถือว่าไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำคร่าวๆนะครับผมอย่างแรกนะครับให้สังเกตลักษณะใบหน้านะครับใบหน้าจะมีความคมชัดและต้องเป็นแบบนี้นะครับไม่ผิดเพี้ยนจากแบบนี้นะครับผม ต่อมานะครับนี่ดูในร่องนะครับผมร่องจีวรนะครับจะมีความคมชัดนะครับ องค์นี้ถือว่ายังสวยเลยนะครับน้ำทองตามซอกยังมีเลยนะ ต่อมาดูชื่อนะผมหลวงพ่อปลอดนะครับฟอนต์ตัวอักษรจะคมชัดนะครับแบบนี้เลยนะ นี่เห็นไหมตามซอกองค์นี้เนี่ยถือว่ายังสวยมากนะครับมีคราบน้ำทองติดยังเต็มเลยนะครับต่อมาเมื่อพลิกด้านหลังนะครับดูในตัวยันนะครับนี่ เห็นไหมครับยันจะคมชัดมากนะครับและดูหลังหูนะครับพระปั๊มนะครับเบสิก นี่จะมีรอยปลิ้นรอยพับแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวกล้องอาจจะไม่โฟกัสนิดนึงนะ โอเคนะผมแบบนี้นะครับมีรอยปลิ้นแบบนี้เลยนะและดูนะครับผมนี่ข้างปั๊มนะครับ คมชัดปักชัดๆเลยนะครับไม่ใช่รอยตะไบนะครับนี่คือรอยฟันตัดนะครับ พลิกด้านใต้นะครับจุดจ่ายตังค์นะผมตำหนินะครับดูนะผมก้นนะครับจะเป็นการกลึงแบบวงเดือนนะครับเห็นไหมครับจะมีรอยกลึงบางๆนะผมและจดจำลักษณะอุดกริ่งให้ดีนะครับขนาดจะใหญ่นะผมไม่เล็กนะครับของเก๊เนี่ยจะมีขนาดเล็กนะครับแต่ของแท้ขนาดจะแบบนี้นะครับและมีนี่เห็นไหมครับรอยกลึงนะครับ องค์นี้นะครับกริ่งดังนะผมและพระยังสวยสมบูรณ์นะครับแบบนี้ราคาเล่นหาก็ว่าหลักหมื่นเลยนะครับ ต่อมานะครับคือเหรียญพระอาจารย์ทองเท่าวัดเขาอ้อนะครับจัดสร้างในปี 2520 นะครับเนื่องในวาระนะครับผมครบรอบวันมรณภาพนะครับ50 ปีนะครับผมโดยอาจารย์ทองเท่ามรณภาพในปี 2470 นะครับครบรอบ 50 ปีก็จะเป็นปี 2520 นะครับผม โดยเทคนิคการดูเหรียญรุ่นนี้นะครับให้สังเกตลักษณะใบหน้านะครับนี่ห้ามผิดเพี้ยนจากแบบนี้นะครับในตาจะคมชัดมากนะครับนี่ลึกนะครับผมรุ่นนี้นะครับดูโค้ดนะครับผมนี่โค้ดนี่สำคัญเช่นกันนะครับโค้ดจะเป็นโค้ดตอกคมๆนะครับและดูเส้นเสี้ยนเห็นไหมครับนี่เส้นเสี้ยนตามพื้นเหรียญนะครับเห็นไหมเส้นขนแมวบางๆเนี่ยพวกนี้สำคัญหมดเลยนะครับ ต่อมาดูฟอนต์ตัวอักษรนะครับจะมีความคมชัดเป็นแท่งนะครับดูเบสิกเป็นหลักนะครับพระชุดนี้นะครับ พระปั๊มเนี่ยจะมีความคมชัดเป็นหลักอยู่แล้วนะครับต่อมาดูฟอนต์ด้านหลังนะครับผมนี่เห็นไหมครับตัวอักษรจะคมชัดหมดเลยนะครับดูตัวยันนะครับจะเรียวเล็กนะครับผม แล้วก็ นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตรงคำว่ามรณะนะครับ จะมีคล้ายเป็นรอยแตกลงมานะครับ นี่บางๆเห็นไหมครับ วิ่งแตกลงมาถึงยันเลยนะครับ ตรงนี้ก็จำเป็นต้องมีเช่นกันนะครับพระรุ่นนี้นะครับถ้าอยู่ในสภาพสวยๆราคาเล่นหาก็ว่านที่หลักพันต้นๆถึงหลักพันกลางๆนะครับแบบนี้ใครมีผมก็ยินรับเช่าเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้คือเหรียญพระอาจารย์เล็กปุญญาโกนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมหรือเหรียญหลวงพ่อเล็กวัดประดู่เรียงนั่นเองนะครับ องค์นี้นะครับจัดสร้างในปี 2525 นะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงแล้วก็เป็นพิมพ์ปากมีขีดนะครับผมโดยพระรุ่นนี้จะมี2พิมพ์ด้วยกันนะครับพิมพ์ปากมีขีดและพิมพ์ปากไม่มีขีดนะครับแต่ราคาเล่นหาก็ไม่ต่างกันนะครับขึ้นอยู่กับสภาพความสวยเป็นหลักนะครับโดยพระรุ่นนี้ส่วนใหญ่นะผมนี่ดูสนิมตรงนี้นะครับ คือเกิดจากธรรมชาตินะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยหลวงพ่อเล็กนะครับตามคำล่ำลือนะผมคือท่านเสกนะผมจนน้ำเข้าไปอยู่ในซองซีลเลยนะครับทำให้เหรียญหลายๆเหรียญเนี่ยเกิดรอยแบบนี้นะครับน้อยเหรียญมากนะครับพี่ๆที่จะไม่มีรอยแบบนี้นะครับแต่ถ้ามีรอยแบบนี้เนี่ยถือว่าช่วยพิจารณาความแท้ได้เลยนะครับโดยลักษณะนะผมสังเกตนะครับดูใบหน้าคมชัดนะครับดอกจันคมชัดมีเส้นกระแสตรงนี้นะครับผมตัวอักษรคมชัดเป็นฟอนต์นะครับโดยให้สังเกตนะครับวิธีการแยกรุ่น1รุ่น2นะครับ ตรงยอผู้หญิงนะผมยอผู้หญิงจะมีไม้หันอากาศด้านใต้ตัวเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่น2เนี่ยจะมีไม้หันอากาศอีกตัวหนึ่งนะครับและจะมีเส้นแตกลงมาตรงนี้นะครับพลิกด้านหลังมานะครับเป็นคำอาราธนาถึงหลวงพ่อเล็กนะผมอักษรเขียนว่าวัดประดู่เรียงตำบลมะกอกเหนืออำเภอตอนนั้นเนี่ยน่าจะเขียนผิดนะครับอำเภอดอนขนุนความจริงเนี่ยน่าจะเป็นอำเภอควนขนุนนะครับแล้วก็จังหวัดพัทลุงนะครับดูลักษณะเส้นเสี้ยนชัดๆนะครับผมความคมนะครับและสังเกตบริเวณตรงนี้นะครับตรงปลายปากกาไอ้ตรงปลายไม้นะครับจะไม่มีจุดนะผมถ้าของเก๊เนี่ยจะมีจุดนะครับช่วยพิจารณาได้เช่นกันนะครับพระรุ่นนี้ราคาเล่นหาก็ว่านที่หลักพันกลางๆนะครับใครมีผมก็ยินดีรับเช่าเช่นกันนะครับต่อมานะครับคือเหรียญอาจารย์นำหลังพปรนะครับเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปี 2520 นะครับเหรียญนี้ถือว่าได้สภาพหิ้งเดิมๆเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็มีการลอกเลียนแบบเช่นกันนะครับมีการจัดสร้างทั้งหมด3เนื้อนะครับคือเนื้อทองแดงผสมโลหะบ้านเชียงเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองคำนะครับแต่เทคนิคการดูแลต่างๆก็คล้ายคลึงเหมือนกันนะครับอย่างแรกนะผมเมื่อหยิบเหรียญขึ้นมานะครับสังเกตลักษณะใบหน้าไม่ผิดเพี้ยนจากแบบนี้นะครับดูนะผมจะมีเนื้อคมๆขึ้นมาตรงหลังหูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องมีนะครับในของแท้ต่อมานะครับพลิกด้านหลังนะครับนี่ดูในตรงนี่นะครับผมปลายชฎานะครับจะมีรอยแตกออกไปชนกับรัศมีนะครับตรงนี้เส้นแตกคมๆนะครับต่อมานี่ดูเส้นแตกเส้นนี้ครับจากขอบนะครับผมมาชนกับตัวยันนะครับและดูเม็ดคมๆเม็ดนี้ครับเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับผมเป็นเม็ดคมๆขึ้นมานะครับเป็นเม็ดเนื้อเกินคมๆตรงนี้ก็ต้องมีนะครับและต่อมานะครับผมตรงนี้นะครับเห็นไหมครับนี่จะมีครับเป็นรอยปลิ้นนะครับผมนี่เห็นไหมตรงนี้เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นต้องมีนะครับผมเจอทุกเหรียญเลยนะครับในเหรียญแท้เนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดจ่ายตังค์ได้เช่นกันนะครับประมาณนี้นะผมสำหรับเหรียญอาจารย์นำหลังพปรนะครับแบบนี้นะครับเนื้อทองแดงราคาเล่นหาก็ว่าที่หลักพันกลางนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อเงินราคาเล่นหาหลายๆหมื่นนะครับทองคำก็ว่าหลักแสนนะครับถ้าเกิดท่านใดมีนะครับผมยินดีรับเช่าทั้ง3เนื้อเลยนะครับต่อมานะครับคือเหรียญหลวงพ่อหมุนวัดเขาแดงตะวันออกรุ่นแรกนะครับเหรียญนี้มีความพิเศษนะครับ เป็นพิมพ์หน้าหลังสายฝนนะครับเป็นบล็อกที่นิยมสุดแล้วนะครับโดยลักษณะนะผมหน้าตาก็จะไม่เหมือนกันนะครับกับเหรียญบล็อกธรรมดาจะมีหน้าตาที่ค่อนข้างสั้นและใบหูจะกว้างกว่านะครับโดยที่หมายความบล็อกหน้าหลังสายฝนนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมให้ชมด้านหน้านี่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับจะมีคล้ายๆเป็นเส้นเสี้ยนนะผมวิ่งนี่เห็นไหมวิ่งมาชนมาชนมาชนทั้งสองด้านเลยนะครับวิ่งมาชนมาชนด้านใต้ก็จะมีวิ่งขึ้นมาชนชนแบบนี้นะครับตรงนี้เขาเรียกว่าหน้าสายฝนนะครับและหลังสายฝนคือยังไงนี่หน้าหลังสายฝนนะครับเห็นไหมครับจะมีเส้นสายฝนนะครับนี่ตามตัวยันนะครับนี่ชัดๆเลยนะครับแบบนี้เนี่ยนี่นะครับผมหน้าหลังสายฝนเป็นที่มาของบล็อกนี้นะครับแล้วก็จุดสังเกตนะผมของแท้นะครับ1ดูลักษณะความเป็นธรรมชาตินะครับความคมเส้นสายฝนนะครับผมหน้าตาคมชัดนะครับไม่บวมไม่เบลอนะครับดูเส้นยันตรงนี้คมๆนะครับ ฟอนต์ชัดๆนะผมพลิกด้านหลังมาเส้นสายฝนชัดๆไม่เบลอนะครับหูจอบปลิ้นตั้งนะผมตรงนี้เป็นแง่งขึ้นไปชัดเจนนะครับและถ้าเกิดเหรียญไหนนะครับมีรอยบ้างแบบนี้นะครับบริเวณประมาณ 10 นาฬิกา 11 นาฬิกาตรงนี้นะครับถ้าเหรียญไหนมีรอยบ้างนะครับจ่ายตังค์ได้เลยนะครับแต่นะครับผมถามว่าเหรียญที่ไม่มีรอยบ้างแท้ไม่มีนะครับแท้เหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับเขาจะแยกละเอียดไปอีกทีนึงเขาเรียกว่าหลังสับนะครับพิมพ์หลังสับปัจจุบันยังไม่เจอเก๊นะครับ แต่หน้าหลังสายฝนหลังไม่สับถามว่ามีไหมมีครับผมแล้วก็เจอเยอะด้วยนะครับแบบหลังสับเนี่ยจะค่อนข้างเจอน้อยนะครับถ้าเกิดว่าเจอหลังสับเนี่ยคือจ่ายตังค์ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าหลังไม่สับคือดูยังไงดูเหมือนกันครับหูปลิ้นนะผมสุดท้ายนะครับตัวตัดครับนี่เหรียญบล็อกนี้นะครับความหนาของขอบเหรียญเนี่ยจะหนากว่าบล็อกธรรมดานะครับแต่ตัวตัดก็ตัดเหมือนกันครับตัดครึ่งหักครึ่งตัดทรายนะครับแบบนี้จ่ายตังค์ได้เลยครับสภาพสวยๆผมยินดีรับเช่าหลักพันถึงหลักหมื่นเลยนะครับอยู่ที่สภาพความสวยสมบูรณ์เป็นหลักนะครับ ต่อมานะครับคือพระปรกใบมะขามหลวงพ่อหมุนวัดเขาแดงตะวันออกนะครับ มีการจัดสร้างทั้งหมด2เนื้อด้วยกันนะครับคือเนื้อฝาบาทนะครับผมคือหรือเนื้อทองเหลืองนะครับแล้วก็เนื้ออัปปาก้านะครับเนื้ออัปปาก้าจะพบเจอได้น้อยกว่านะครับราคาเล่นหาก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับแต่เทคนิคการดูก็เหมือนกันนะครับโดยจดจำนะครับผมลักษณะใบหน้าความคมชัดนะครับพระรุ่นนี้นะครับเส้นเสี้ยนจะค่อนข้างจัดเลยนะครับเดี๋ยวผมพลิกด้านหลังให้ดูนะครับ ลักษณะนะผมจะค่อนข้างคล้ายคลึงกับปลกหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับแต่หน้าตาจะไม่เหมือนกันนะแต่มีความคล้ายคลึงของหลวงพ่อสงฆ์เนี่ยหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับแต่พ่อหมุนจะมียันนะครับ ดูนะผมเห็นไหมครับตรงนี้นะครับเป็นคล้ายๆขอบซ้อนตรงนี้มีนะครับผมแล้วก็ดูความคมดูเส้นเสี้ยนนะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ชมนี่เส้นเสี้ยนคมๆดูตัวยันชัดๆครับนี่แล้วก็ตรงนี้ครับผมเห็นใต้ยันไหมครับนี่ดูเส้นซ้อนให้ดีนะเส้นซ้อนตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมีเนี่ยจ่ายตังค์เลยนะแล้วก็พลิกด้านข้างนะผมตัวตัดแบบตัดครึ่งหักครึ่งนะครับตรงยุคตรงสมัยองค์นี้ถือว่าสวยสมบูรณ์เลยนะครับด้านหน้ามีรอยความชื้นมานิดนึงนะครับ พระรุ่นนี้นะครับสภาพสวยๆเรทราคาเล่นหาที่หลักพันกลางๆถึงหลักพันปลายๆนะครับอยู่ที่ความสมบูรณ์เป็นหลักส่วนเนื้อปากก้าก็ราคาเล่นหาว่ากันหลักหมื่นเลยนะครับถ้าเกิดท่านใดมีผมก็ยินดีรับเช่าเช่นกันนะครับต่อมานะครับองค์นี้คือพระพิมพ์ประธานพรหลังสอรอนะครับเป็นของพระอาจารย์ปานวัดเขาอ้อนะครับแต่พระรุ่นนี้ออกที่วัดดอนศาลานะครับจัดสร้างในราวปี 2511 ถึง 2512 นะครับลักษณะด้านหน้านะครับเหมือนที่บอกไปเลยครับเป็นพระพิมพ์ประธานพรนะครับองค์นี้ได้ความสวยมากนะครับมีหน้ามีตาคมชัดเลยนะดูนะครับ ปากเป็นปากจมูกเป็นจมูกตาเป็นตาเลยนะ มือนะผมเป็นพิมพ์ประธานพรนะครับเป็นพระ ทรงลักษณะกลีบบัวนะครับพลิกด้านหลังมาก็เจอตัวยันนะครับและมีคำว่า สอลอนะครับสอลอย่อมาจากดอนศาลานั่นเองนะครับ และจะมีพระอีกพิมพ์หนึ่งที่เรียกว่าพระประธานพรหลังขออนะครับหลังขออจะจัดสร้างในปี 2500 นะครับจัดสร้างที่วัดขออ้อนะครับคนละวาระกับพระสอลอนะครับโดยพระรุ่นนี้นะครับผมมีการเก๊นะครับเยอะมากนะครับให้สังเกตนะครับผมลักษณะนะครับพิมพ์ทรงจดจำให้ดีนะครับเส้นสายความคมนะครับและนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูตำหนินะผมชี้ตำหนินิดนึงนะครับในพิมพ์ใหญ่เท่านั้นนะครับส่องลงไปนะผมในตัวยันนะครับส่วนใหญ่ผมเจอเนี่ยจะมีนะครับนี่เห็นเส้นตรงนี้ไหมครับเส้นในยันครับผม ผมใช้เทคนิคนี้ในการดูนะครับและพระแท้หลายๆองค์ที่ผมเจอมาเนี่ยก็จะมีหมดเลยนะครับ ส่วนถ้าเกิดท่านใดดูแบบอื่นก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพระพิมพ์ทรงถูกแล้วมีในร่องนี้นะครับมีเส้นแตกในร่องตรงนี้นะผมรับเช่านะครับและพระนะผมพิมพ์ใหญ่นะครับจะมีน้ำหนักนะผมหน่วงมืออยู่หน่อยๆนะครับถ้าเป็นพระเก๊ที่ผมเคยเจอมาเนี่ยก็จะเบานะครับและเนื้อเนี่ยจะมีหลายโซนเนื้อด้วยกันนะครับจะมีเนื้อขาวออกโซนขาวๆออกโซนส้มๆออกโซนดำนะครับองค์นี้เนี่ยจะออกโซนเทาๆหน่อยนะครับทำให้ยิ่งดูง่ายไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ แบบนี้ราคาเล่นหาก็ว่าที่หลักพันต้นๆถึงหลักพันกลางๆนะครับสมัยก่อนเนี่ยราคาเคยแรงแตะหลักหมื่นมาเลยนะครับในพระพิมพ์หลังสอรอแบบนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดมีผมก็ยินดีรับเช่านะครับ สุดท้ายนะผมเหรียญอาจารย์ปานวัดเขาอ้อนะครับองค์นี้เป็นรุ่นแรกนะผมแต่เป็นพิมพ์อำแตกนะครับพิมพ์อำแตกสังเกตยังไงนะครับผมเคยทำคลิปสอนดูพิมพ์อำแตกกับพิมพ์อำไม่แตกไปแล้วนะครับแต่เดี๋ยวผมจะมา รวบรัดให้นะผมภายในแป๊บเดียวเลยนะครับดูปุ๊บเนี่ยสามารถแยกได้เลยครับผมอำแตกอำไม่แตกนะครับอย่างแรกนะผมหยิบเหรียญอาจารย์ปานขึ้นมานะครับนี่ให้ดูนะผมในจมูกนะครับจะไม่มีรอยขี้มูกจะไม่มีรอยแตกนะครับตรงนี้เนี่ยคือเป็นได้2บล็อกแล้วนะครับถ้าเกิดจมูกไม่แตกหรือไม่มีรอยขี้มูกไม่บล็อกอำแตกก็บล็อกอำไม่แตกครับพี่2ครับผมพลิกมาครับดูตรงนี้ครับพี่จะมีใบไม้เกินนะครับผมเป็นเนื้อเกินขึ้นมาเดี๋ยวผมส่องให้ชมนะครับ นี่เห็นไหมครับผมจะมีคล้ายลักษณะเป็นเนื้อเกินขึ้นมานะครับเหมือนตัดเหลือมานิดนึงนะครับ ต่อมานะผมพลิกด้านหลังนะครับถ้าเกิดอำแตกนะครับจะสังเกตได้ง่ายเลยนะครับนี่พลิกนิดนึงนะครับเอียงนิดเดียวตรงนี้เห็นไหมครับจะมีเป็นบั้งขึ้นมา นี่เป็นรอยซ้อนขึ้นมานะครับ นี่เห็นไหม นี่ผมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เป็นรอยปลิ้นรอยซ้อนขึ้นมาตรงนี้นะครับ แบบนี้เนี่ยคืออำแตกเลยนะ แล้วก็ถามว่าดูอำแตก จริงๆตรงไหนนะครับคำว่าอำแตกมาจากตรงไหนนะครับ นี่ดูตรงนี้ครับผม ถ้าบล็อกอำไม่แตกจะไม่มีรอยแตกนะครับ เห็นไหมครับพี่แต่เป็นบล็อกอำแตกเนี่ยจะมีรอยแตกออกมาจากตัวอำครับ เห็นไหมครับ จะเป็น2เส้น3เส้นจะกี่เส้นก็ไม่เกี่ยวครับ ถ้าเกิดมีเส้นแตกคือเป็นบล็อกอำแตกทันทีครับพี่ โดยบล็อกอำแตกนะครับ ราคาก็จะเล่นหาแตกต่างจากบล็อกอำไม่แตกนะครับ โดยบล็อกอำไม่แตกสภาพสวยๆก็ว่าหลายหมื่นถึงแสนนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นบล็อกอำแตกสภาพนี้ผ่านการใช้มาก็อยู่หลักพันครับ แต่ถ้าเกิดสภาพสวยๆก็ว่าที่หลักหมื่นต้นๆนะครับ ใครมีผมก็ยินดีรับเช่าเช่นกันนะครับ และก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสาระความรู้แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านใดชอบนะครับผมชอบสาระความรู้ ได้รู้เรทราคาพระไปในตัวด้วยนะครับ ก็สามารถกดติดตามช่อง YouTube โยต์ เมืองลุงได้เลยนะครับ และถ้าเกิดท่านใดนะครับ อยากได้พระเครื่องนะครับผมมีไลฟ์สดแบ่งปันนะครับ ทุกวันพฤหัสเวลา1 ทุ่มตรงทางเพจ Facebook นะครับโยต์ เมืองลุง FC นะครับ สามารถเข้าไปกดติดตามได้เลยนะครับ โดยตอนนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดนะครับเข้าไปปิดพระในไลฟ์สดของผมนะครับ พระมีมูลค่าเกิน 1,500 บาทนะครับ หรือพระประเภทนี้นะครับที่มีมูลค่าหลักหลายๆพันถึงหลักหมื่นนะครับ ทางร้านนะครับมีโปรโมชั่นนะผมแถมบัตรรับรองพระแท้ไปแบบฟรีๆเลยนะครับ โดยไม่ต้องออกเงินสักบาทนะครับ ถ้าเกิดท่านใดชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
อยากได้พระดี อยากมีพระแท้ อย่าลืมกดติดตามเพจโยต์ เมืองลุง FC เพื่อติดตามไลฟ์สดได้ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับ